อย่าอย่าอย่าสิเล่นโต อย่าสิเฮ็ดให้อ้ายคนนี้ถึงขั้นโมโห นั่นเอาอีกแล้วโอ้ปาดสีโทหุ่นของเจ้า
สบายด
Sabaidi and สวัสดีค่ะ.
ี สวัสดีครับ
Welcome back, everyone, to the Asian Life in the U S A.
In U S A. อือหือ
Okay, guys. So before we start the reaction, we're gonna have two words for you guys today.
อ่าฮะ
The first one is begging. That is spelled B E G G I N G.
อ่าฮะ And what's what what does that mean?
Begging is when you're saying someone like, please do this for me, or please will you go out with me? So it's saying like, will you please do something for that person?
Can you make a sentence?
A sentence would be, the boy was begging the girl to go out with him.
โอเค อ่ามื้อนี้เนาะน้องก่อนเฮาสิไป reaction ก็คือเก่าตามสัญญาเนาะเพราะว่านั่นน่ะเฮามานั่นน่ะอ่าสิมาแบ่งปันน้ำใจให้น้องๆเนาะก็คือภาษาอังกฤษเนาะมื้อละน้อยเนาะมื้อละคำสองคำมื้อละประโยคสองประโยคเนาะอ่าคำทมิตนั่นก็คือตัวสิ่งที่จูลี่เว้าหันแม่นบ่
Begging.
Begging อ่าคำว่า begging หมายถึงว่านั่นนะสมมุติว่าเฮาอยากเฮามักผู้สาวเฮาสิเกี่ยวกับบทเพลงที่เฮาสิ reaction นี่เด้อสมมุติว่าเฮามักมักผู้สาวผู้ใดผู้หนึ่งซิบ่ล่ะเขาเขาเจ้าอาจจะเล่นโตแม่นบ่แต่เฮาเป็นผู้ชายเฮาก็ต้องตื้อเฮาก็ต้องแบบว่าอันน่ะโอเคอันนั้นน่ะขอห้องเขาเจ้าแม่นบ่ begging ก็คือกับอยากคล้ายคือขอห้องนั่นแหละว่าโอเคอันนั้นน่ะไปกินข้าวนำข้อยได้บ่ข้อยขอเบอร์เจ้าได้บ่อย่างลักษณะแบบนั้นเนาะบ่แม่นว่าอันน่ะเออภาษาลาวแม่ภาษาลาวภาษาไทยแปลว่าขอห้องเด้อลักษณะแบบนั้นเด้อขอห้องแบบสุภาพแบบผู้ชายขอห้องผู้หญิงอะนะว่าโอเคขอเบอร์โทรศัพท์แหน่ขอ LINE ใน Facebook อย่างแบบนี้เด้อโอเค Alright, so what's the second one, Julie?
The second one is ask.
อ่าฮะ
It's spelled A S K.
หืมตัวนี้อันนี้ข้อยคิดว่านั่นน่ะมันเป็นคำคำเว้าธรรมดาธรรมดาแล้วก็ง่ายๆเนาะอ่าอันนี้ก็หมาย ask หมายถึงแบบว่านะก็จะคล้ายกันแต่ว่าอันนี้มันเป็นคำเว้าอันน่ะแบบธรรมดาเนาะหมายว่าถามเนาะถาม อันนี้แปลว่าถาม Right, Ale,
Mm-hmm.
could you please make a sentence?
The boy intends to ask the girl on her first date.
อันนี้ก็แปลแบบว่านานาอ่าผู้ชายขอ ขอห้องผู้หญิงเนาะแปลว่านั่นน่ะไปอ่าไปกินข้าวกับเราข้างนอกได้บ่อย่างซี้นะแบบเขา first date หมายถึงแบบลักษณะเฮาเฮา อ่าอยู่อเมริกามันเป็นแบบนี้เลยมันบ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะบ้านเฮาอาจจะไปเจอผู้แสวผู้สาวอยู่อันน่ะนอกจากส่วนหลายแบบว่าวัยรุ่นมันจะไปเจอกันอยู่แถวห้านกินดื่มห้านเหล้าห้านเบียร์อย่างซี้บ่ล่ะแต่อยู่อเมริกาวัยรุ่นเขาเจ้าสิบ่ไปเจอกันอยู่แบบนั้นเนาะอ่าสมมุติเฮารู้จักผู้ใดผู้หนึ่งสิเฮาสิฮ้องเฮาสิอันน่ะเฮาสิถามเขาเจ้าว่าเออโอเคไปกินข้าวนำข้อยได้บ่หยังลักษณะแบบนี้นะอืม So Julie, what do we have today?
Today we're gonna be doing a reaction music video, but it's a little bit of a twist. We have the music video, which is Asian style, but also Latino style.
Uh-huh.
So today we have a special guest, my sister, who's gonna be joining us on this fun adventure.
โอเค อือฮึเพราะว่าน่ะน้องจูลี่เราบอกว่าเนาะมื้อนี้เฮาสิมา
Yep.
reaction เนาะอันน่ะมันเพลงตัวนี้เกี่ยวกับอันน่ะอ่า Asia หรือว่าเกี่ยวกับเพลงลาวกับอันน่ะลาตินแม่นบ่อ่าชื่อเพลงนั้นก็คือ What's the name of the music? In
Yalento.
<laughs> Say one more time.
Jalento.
อ่า so ชื่อเพลงอันน่ะชื่อเพลงก็คืออย่าเล่นโตนั่นเองแม่นบ่หากก็ออกแม่นบ่ค่อยหาอ่า F C หากก็ส่งมาให้ข่อยเนาะข่อยก็เลยแบบ react ทันทีเลยเนาะแต่ว่ามื้อนี้เนาะเฮาสิมีอันนั้นจูลี่เราบอกว่าเพราะว่ามื้อนี้พิเศษเนาะเฮาเฮา react เกี่ยวกับเพลงอันนั้นน่ะอ่าลาตินแม่นบ่ล่ะจูลี่เราเอาน้องสาวเรามาอีกคนนึงเพื่อสิมาเต้นเนาะสิมาเต้นให้อันน่ะให้ทุกๆคนอ่าได้เห็นนั่นเองเนาะงั้น right, Julie? You bring your sister, right?
Yep. Sister.
Okay. Ale, come on, show. <laughs> Okay, come here, come here, Ale. ซื้ออันน่ะ Ale อันน่ะ can you say your name?
My name is Ale.
อ่าอันนี้แม่นอันนี้แม่นน้องสาวจูลี่เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวสาวๆสิมาเต้นให้เบิ่งเลย Ready, Julie?
Let's go.
Let's go. Ale, say it. Let's go.
Let's go.
<laughs> Three. Let's go. Come on, Ale.
อย่าสิเล่นต่อ โทรบ่หาแสนกาลางปานป่าสาอย่าเฮ็ดจั่ง ซี้
Come on, Ale, come on.
อีหลีบ่มักหลอกให้ฮักแล้วบ่
More, Ale.
หรือเพราะอ้ายมัน
มา ส่วนคนธรรมดาที่หน้าตาบ่ค่อยดีเว็บไทยบ่มีขี้แต่แต่มันก็ฮักเดียว ถึงว่าอ้ายบ่แม่นเศรษฐี
Good job, Ale.
แต่ I will be everything for you.
ถ้าไม่เฮ็ดให้หักมาตัวให้ยาเลยก่อนนี้ไป เล่นตัวร้ายแบบนี้บอกเลยคนดีอันนี้ จากใจ
Put your face here too.
ถ้ายังเฮ็ดให้หักแบบนี้ บอกไว้เลยระวังตัวให้ดี
มาตกหลุมฮักสักคนดี อย่าให้อายนี่ต้องถีบลง ถ้าบ่ได้ เจ้าก็คงเสียใจจนฮอดมื้อตาย
Good job, girl.
น้องเอ๋ยอย่าเล่นตัว
Sure.
ตกหลุมฮักกันซะละคนดี
หลาย
อย่าให้อ้ายต้องถีบละลงไป บอกไว้เลยว่าอ้ายน่ะโหดได คันบ่ได้สิไปละฟ้องแม่ ฮักอ้ายแน่ฮักอ้ายละสะละนอ หมากกะลอของอ้ายละกะละนี้ หมากสาลีของอ้ายละกะละปลูก อยากได้ลูกมาเอาละนำอ้ายเด้อ
I just wanna know if our love can happen at this point or anytime soon. I just wanna say I don't have any money to buy anything that you want.
อย่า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 สิเล่นโต อย่าสิเฮ็ดให้อ้ายคนนี้ถึงขั้นโมโห
Good job.
นั่นเอาอีกแล้วโอ้ปาดสีโทหุ่นของเจ้าเซ็กซี่จนแฟนก็ฮ้องว่าโอ้โหอ้ายนี่มักเจ้าหลายจนตามจีบตาม จอรัศมีความสวยของเจ้ามันแหงจนอ้ายไปยืนอยู่ขอบอ้ายทั้งหล่อทั้งเท่ยังถืกเทสมาเล่นโตแท้เด้อีปอบ
Come on, Ale, come on.
โอ้ลานางเอ๋ยถึกใจหลายเพียงครั้งแรกที่เห็นหน้าโอ้แก้วตาโปรดหันมาอ้ายสิพาถ่ายคลิป TikTok ถึงหน้าตาอ้ายนี่นามันน่าจะออกแนวบ้านนอกแต่ก็พอเล่นเป็นอยู่ มาตกหลุมฮักสักคนดี อย่าให้อ้ายนี่ต้องถีบลง ถ้าบ่ได้เจ้าก็คงเสียใจจนฮอดมื้อตาย น้องเอ๋ยอย่าเล่นตัวลาย มาตกหลุมฮักสักคนดี อย่าให้อ้ายนี่ต้องถีบลง ถ้าบ่ได้เจ้าก็คงเสียใจจนฮอดมื้อตาย น้องเอ๋ยอย่าเล่นตัวลาย
เย้ <laughs>
Thank you so much. Please like and subscribe if you want us to do more videos together. I had a lot of fun.
That was so much fun.
Yep, we loved it.
Thank
<laughs>
อ่าถ้าผู้ใดมักกันนะถ้าผู้ใดมักกันน้องกันนะจูลี่จูลี่เต้นเนาะแล้วกันนะนะถ้ามักน้องสาวแล้วเต้นอีกก็ให้กดไลค์กด
you.
Subscribe หลายๆ ไว้จูลี่นะเลย
Like and subscribe.
โอเค โอเคจูลี่มักบ่
ຂ້ອຍມັກຫຼາຍ
<laughs> Say one more time.
ຂ້ອຍມັກຫຼາຍ
Okay, why why you why you มักหลาย
I really like it because it's nice and happy music. It mixes like the Asian culture with the uh, Latino culture music.
อือฮึ
So it's something that I like to listen to.
อือฮึ
It's, you know, fun fun music is for all time. Sad music, you know, it's a little bit sad, but this fun music makes you want to have a happy time, and it was fun to dance with my sister at the side.
อ่าฮะ อ่าก็คือเว้าเลยเนาะน้องจูลี่เราสิเป็นคนนั้นคือข่อยบอกมาหลายคลิปมันบอกเราสิเป็นคนมักกันมักเพลงลักษณะแบบม่วนๆอ่าสนุกสนานแบบนี้เนาะคันมักเพลงเศร้าแล้วน่ะเราเป็นคน sensitive แบบว่าน่ะคันเราฟังเพลงเศร้าอะนะเราสิเราสิแบบว่าน่ะจังได๋ว่าน่ะนะสองสามชั่วโมงพุ่นแหละแล้วก็ยังเศร้าอยู่เนาะ <laughs> คือเฮาเนี่ยเฮาเศร้าบ่ดีเราก็เศร้าแม่นบ่แต่คือเรานี่อ่าสองสามชั่วโมงเราก็ยังเศร้าอยู่เพราะว่าอันน่ะเราอินน่ะนะเราอินกับอันน่ะแบบนั้นเนาะฉะนั้นเราฟังเพลงแบบนี้นี่ถูกใจเราเพลงนี้ถูกใจเราขนาดเนาะเพราะเราได้เต้นได้หยังเนาะอือฮึ What do you wanna say?
I like the meaning of the music, how it's sad that the guy wants to go out with the girl and he asks for all her socials, but she's too cold for him and she doesn't wanna, she keeps on denying him and she doesn't wanna accept his offer to go out.
<laughs>
So it's funny, but they make it to a fun song and make it into something happy. So even though he didn't get what he wanted, he's still making some good music.
โอเคอันน่ะสำหรับน้องๆหรือว่าสำหรับผู้ใดกำลังเรียนภาษาอังกฤษเนาะคือเขาเว้าหั่นแหละอ่าพยายามฟังเนาะอ่าถึงบ่ทันเก่งก็อย่าแต่ว่าเนี่ยเห็นบ่นี่คือความโชคดีเห็นบ่เวลาน้องมาเบิ่งอันน่ะหรือว่าน่ะทุกคนมาเบิ่งอันน่ะ reaction บ่เฮาก็ได้เรียนภาษาอังกฤษได้เรียนฟังภาษาอังกฤษไปนำเนาะอ่านี่แหละเนาะแล้วน้องจูลี่ความคิดความเห็นน้องจูลี่เนาะเราบอกว่าน่ะนะมักบทเพลงเพลงนี้ย้อนว่าน่ะนะมันมีความสนุกสนานเนาะแล้วก็น่ะนะแบบเกี่ยวกับแบบอ่าเรื่องแบบเรื่องแบบหยังวะแบบผู้บ่าวผู้สาวได้แบบว่าผู้บ่าวเฮามักผู้สาวแม่นบ่ล่ะแล้วก็พยายามขออันนั้นนะ ไอ ดี ขอ Facebook ขออิหยังกับเจ้าเนาะ <coughs> แต่ว่านั่นน่ะผู้สาวมันแบบว่าเอออยากเล่นโตนิดนึงว่าซี่ซะแม่นบ่ก็ธรรมดาแม่นบ่ผู้สาวเขาเจ้าก็ต้องเล่นโต <laughs> เฮาเป็นผู้ชายแม่นน่ะตื้อพวกเจ้าตื้อเด้อ <laughs> อันนี้วีซ่าวีซ่าน่ะนะวีซ่ามานี่เฮาต้องตื้อผู้สาวเนาะโอเคเขาเจ้าเล่นโตมันของธรรมดาเพราะผู้หญิงเป็นสิ่งที่สวยงามเขาว่าแหละแม่นบ่ล่ะอือฮึบ่แม่นสิได้มาง่ายๆแม่นบ่ล่ะอ่าฮะอยากเป็นแฟนของเขาก็ต้องตื้อเขาเจ้าเนาะแล้วก็นอกจากตื้อแล้วแม่นบ่ล่ะก็ต้องอันน่ะอ่าก็ต้องประสบผลสำเร็จนำคือแบบว่าอะไรเนาะแล้วก็อันนั้นน่ะมีหน้าที่การงานอ่าฐานะมั่นคงอย่างซี้แม่นบ่ล่ะเวลาผู้สาวเขาเจ้าเขาเจ้าก็จึงสิเปิดใจกว้างขึ้นเนาะ <laughs> ถ้าเฮาบ่มีหยังซี้เฮาไปตื้อจังได๋เขาเจ้าก็บ่มักเด้พวกเจ้าแม่นบ่ล่ะอ่าเพราะว่าถ้าบ่มีอนาคตเด้บ่มีอนาคตแล้วเขาเจ้าก็บ่ต้องเขาบ่จำเป็นต้องมามักเฮาบ่เขาก็ไปซอกคนที่มันมีอนาคตก่อนเฮาแม่นบ่ล่ะอือสำหรับความคิดความเห็นข้อยก็สิคล้ายคือน้องจูลี่เนาะแต่ว่าข้อยสิเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยเนาะบทเพลงเพลงนี้ก็สนุกสนานพวกเจ้าสนุกสนานเนาะแบบว่านั่นน่ะเขาเจ้าเขาเจ้าออกเฮ็ดออกมาได้ดีอ่ะน้องๆเนาะเอาแบบว่านั่นน่ะแบบลาวๆเนาะแบบ Asia เฮาแล้วก็มา mix กันกับลาลาตินน่ะ Latino ไว้เอา what you call it?
Mhm.
Latino
Mhm.
อ่าแบบมา mix กันกับอันน่ะลาตินน่ะนะลาตินก็เป็นคนคนแบบพวกเขาอ่ะนะจูลี่นี่แหละจูลี่อาเล่เนี่ยก็จะเป็นคนลาตินเนาะเห็นบ่อ่าอันนี้มันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับอันบ้านเฮา Asia เนาะเพราะว่าน่ะนะตอนค่อยตอนค่อยอยู่ลาวสิค่อยก็บ่ฮู้ว่าลาตินเป็นจังไดลาตินลาติน่าลาติโนหยังบ่ค่อยบ่ฮู้เนาะบัดยามอเมริกาแล้วจึงสิฮู้ว่าเอออันนั้นโลกนี้มันกว้างนะอือฮึอ๋ออันนี้ก็เป็นอันอีกคอนเทนต์หนึงเด้อที่ค่อยจะเฮ็ดเด้ออ่าพอจูลี่เรามีหมู่หลายเนาะ อ่าค่อยสิเอาสาวๆมานั่นแต่ละประเทศแต่ละประเทศมาให้ให้ทุกคนเบิ่งเนาะสำหรับคนอยู่เมืองนอกหรือคนอยู่อเมริกาอาจจะเป็นของธรรมดาที่แบบเฮาเห็นคนแบบหลายชนชาติชนเผ่ามาอยู่นำกันแม่นบ่แต่ว่าถ้าคนอยู่เมืองไทยบ่ส่วนหลายเขาจะเห็นแต่คนไทยเป็นเจ้าของประเทศหมดล่ะอยู่เมืองลาวก็เป็นคนลาวเป็นเจ้าของประเทศหมดเขาจะอาจจะเขาอาจจะเห็นคนต่างประเทศน้อยแม่นบ่แต่ว่าอยู่อเมริกาน่ะบ่เป็นแบบนั้นพวกเจ้าอยู่อเมริกานี่แปลว่าร้อยพ่อพันแม่แบบว่าทุกประเทศในโลกนี่มารวมอยู่อเมริกาหมดเลยเนาะฉะนั้นเขาสิเห็นคน คนแบบว่านั่นนะหน้าตาเป็นจังไดก็มีเนาะโอเคนั่นนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่นะจูจูลี่เราเสียมูเรามาเนาะเพื่อที่นำเสนอให้ทุกคนได้เห็นว่าความแตกต่างของแต่ละประเทศของแต่ละคนเป็นจังไดสาวๆเนาะไปจูลี่อือฮึแล้วก็ค่อยกับมักเพลงนี้คือกันเนาะมักเพลงนี้แบบว่ามันสนุกสนานแล้วก็มันเว้าเล่าเรื่องถึงแบบว่าเฮาไปจีบสาวแล้วสาวกันนานาเล่นโตอย่างที่คือน้องจูลี่เว้าแหละเนาะไปจูลี่
Mm-hmm. Mm-hmm.
โอเคสำหรับบทเพลงเพลงนี้เนาะอ่าก็สิมีประมาณนี้ ถ้าไปมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้จูลี่
Yep.
say it again.
If you like it, please comment, like, and subscribe down below so we can get you some more videos.
นี่ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
Bye.
บายแล้วเจอ
Bye. Bye.
แล้วเจอ
Like, check mine.
<laughs> บายบาย
<laughs> Bye, everyone.
อืม.